ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้คำภูพาเลาะกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณนาเนาะค่ะ คุณนาท่านหนึ่งเพิ่นฝัน เพิ่นฝันแม่นค่ะ เพิ่นฝัน เพิ่นฝันเห็นเลขฝันเห็นยายเพิ่นสิมากระซิบบอกเลขในขางหูเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแบบใดคำภูพาเลาะกะสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณนาพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนา
สวัสดีค่ะ คุณน้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนาสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าคุณน้านี่ฝันค่ะ ว่างวดที่แล้วก็ได้ยินข่าวมาว่า คุณน้านี่ฝันดีค่ะฝันแล้วก็ถูกตรงๆเลยค่ะงวดนี้ก็ได้ยินข่าวมาอีกว่าคุณน้านี่ฝันอีกแล้วค่ะ ก็เลยสิพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณน้าค่ะ ว่าความฝันของคุณน้านี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใดสิมีโตดีโตเด็ดโตใดมาฝากท่านผู้ชมก็ขอให้คุณน้านี่เว้าสู่ท่านผู้ชมมาฟังแหน่ค่ะ
ก่อนสิมาฝันยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ก็ไปวัดทำบุญ
ค่ะ
บัดนี้ตกตกยามมื้อแลงมาก็มานอน
ค่ะ
ค่ะ
นอนฝัน ฝันว่าอัน อันผู้เพิ่นตายไปน่ะนะพ่อใหญ่
พ่อใหญ่เนาะค่ะ
พอใหญ่ที่เพิ่นเสียเนาะค่ะเนาะ
พ่อใหญ่มันก็ซีบใส่หูบอกเลขบอกเป็นโตเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดเพิ่นว่า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
บ่ต้องกลับ
ค่ะ ค่ะบ่ต้องกลับเพิ่นว่า
แม่น
พ่อใหญ่นี่เพิ่นเสียโดนแล้วบ่คะคุณน้า
เสียโดนแล้วจ้ะ
เสียโดน เพิ่นอายุประมาณจักปีคะ
หกสิบสองปี
หกสิบสอง เพิ่นมากระซิบบอกเลขใส่หูคุณน้าเลย
แม่น
ตรงตรงเลยแม่นบ่คะ
ตรงๆเลยค่ะห้าเจ็ดงวดนี้เลขล่างเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเพิ่นว่า
ห้าเจ็ดล่างตรงตรงเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็เหมาลอตเตอรี่ไว้สามสี่ใบล่ะ
โอ้
ค่ะ
ย แสดงว่า
คันมีก็สิเอาอีกอยู่ค่ะห้าเจ็ด
ค่ะ คุณน้านี่เคยฝันเห็นเพิ่นบ่คะ หรือเพิ่งเคยฝัน
เพราะแต่เพิ่งเคยฝันนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่เพิ่นเสียไปแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
เพิ่นเสียมามานี่ก็หลายปีแล้วแม่นบ่คะ
หลายปีแล้วค่ะสิบยี่สิบปีได้แล้ว
โอ้ แต่ว่ากำลังเคยฝันเห็นเพิ่นเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
บัดนี้ คุณน้านี่มาเหมาลอตเตอรี่ไว้บัดนี้ ที่เพิ่นมาบอกนี่ เพิ่นกระซิบใส่หูตรงตรงเลยแม่นบ่คะ
แม่นค่ะห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดล่างเพิ่นว่า
ห้าเจ็ดล่างบ่ต้องกลับ
ล่างบ่ต้องกลับเพิ่นว่า
บ่ต้องกลับ
แม่น
ย้ำโตเก่าเลยเนาะค่ะ
ตัวเก่า
แต่คุณนานี่อายุจักปีคะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามอายุคุณนาเพิ่นค่ะ
เพิ่นมาเพิ่นก็มากระซิบบอกเลขเลยนี่บ่คะเพิ่นได้เว้าหยังก่อนบ่
แม่นบ่ได้เว้าอิหยัง
บ่ได้เว้าหยังเลยมาฮอดแล้วก็มาบอกเลขเลยบ่คะ
ค่ะ
ฝันในความฝันคุณน้านี่ถามหยังเพิ่นบ่คะ
บ่ค่ะบ่ได้ถามอิหยังเพิ่นก็มา มาก็มาบอกเลยว่า57เพิ่นว่า
เพิ่นบอกห้าเจ็ด
แม่นค่ะ
ซื้อไปจักจักมือ
ซื้อไว้สองมื้อแล้วค่ะ
ฝันดีบ่
ลอตเตอรี่
คุณอา
ก็บ่
ซื้อแล้ว
ซื้อเลขลอตเตอรี่นี่คุณอาฝันดีบ่
ซื้อไว้ฝันดีบ่
คุณอาฝันว่าจังได
ก็บ่ได้ฝันอิหยังค่ะ
บ่
ค่ะ
ก่อนสิซื้อนี่ก็ฝันดีบ่ค่ะ
ก่อนสิซื้อนี่ไปทำบุญมายามมื้อแลงก็เลยมาฝัน
ค่ะ ไปทำบุญอยู่วัดบ่คะ
แม่นค่ะ ไปทำบุญหยาดน้ำให้เพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
เข้าพรรษานี่ล่ะ
ค่ะ เขาพรรษายามมาแรงมากก็มานอนฝันเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
กรวดน้ำให้เพิ่น
ค่ะ
ผู้เพิ่นตายไปแล้วนั่นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ เพิ่นได้รับบุญรับกุศลนำคุณน้าเพิ่นก็สิมาให้โชคคุณน้าล่ะเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ บัดความฝันของคุณน้านี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
มีส่ำนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณน้านี่ย้ำตัวเลขอีกจักเทื่อแหน่ค่ะว่า
57เลขล่างบ่ต้องกลับเพิ่นว่า
ก็ต้องกลับ
ห้าเจ็ดเลขล่าง
แม่นค่ะ
กลับเป็นอายุคุณหนานำเนาะค่ะ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสามอย่างสี่สิบสี่
ค่ะ
ค่ะ อายุผู้เพิ่นมาบอกนำแหน่ค่ะ คุณน้า
หกสิบสองค่ะตอนเพิ่นตายน่ะ
หกสิบสองค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คุณน้าเพิ่นก็ไปทำบุญ อยู่วัดกรวดน้ำทำบุญให้ผู้เพิ่นเสียไปแล้วบัดนี้ตกมายามมื้อแลงคุณน้าเพิ่นก็มาฝัน มาฝันแล้วก็ว่าผู้เพิ่นเสียไปแล้วที่ไปทำบุญให้ยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาบอกเลขตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมนี่เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใดแต่ว่าความคิดของคุณน้าก็คิดว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภเนาะค่ะ แนวเพิ่นได้บุญนำเราเนาะค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
ค่ะก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณน้าหลาย ๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิบพาท่านผู้ชม
ค่ะ
มาสรุปตัวเลขของนาหนูเนาะค่ะนาหนูเพิ่นฝันเห็นพ่อใหญ่มากระซิบบอกเลขในข้างหูเนาะค่ะท่านผู้ชม บอกเลขเนาะเป็นโตเลยค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะห้าเจ็ดเป็นล่างเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมเป็นล่างเพิ่นว่าห้าเจ็ดอายุของนาหนูเพิ่นกะสี่สามสี่สาม อายุของพ่อใหญ่ที่เพิ่นมากระซิบบอกเด็กใส่หูนี่กะหกสองค่ะหกสองสิบหกสิงหา สองห้าหกหกก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะขอให้สุขๆมันหมานนำดำรวยๆน้ำกันเด้อค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพาเลาะนำในเด้อค่ะ คลิปนี้คำพูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ